พวกเล่นคุณไสย ถ้าผิดครู หรือเลี้ยงผีแล้ววันหนึ่งไม่เลี้ยงอะไรนะ พวกนี้มันจะเข้าตัว จะเข้าตัว พวกเล่นคุณไสยจะกลายเป็นปอบ นะ ผิดมนุษย์มนาไป ของเหล่านี้นะอย่าไปยุ่งเลยไม่ดีหรอก มีไหม มี พูดเต็มปากเต็มคำเขาเคยเห็น นะ มีครั้งหนึ่งไปภาวนาอยู่วัดหน้าเรือนจำตอนนั้นหลวงปู่ดูล มรณภาพไปแล้ว หลวงพ่อไปภาวนา วัดหน้าเรือนจำเป็นวัด ของลูกศิษย์หลวงปู่นะคือหลวงพ่อคืน กลางคืนนั้นอยู่ในกุฏิไม้นะ เล็กๆอ่ะ ก็ภาวนาของเราไป เสร็จแล้วลงไปนอนดึกแล้วเนี่ยก็นอน พอลงไปนอนสักพักนั้นได้ยินเสียงเฟี้ยวอะไรนะ ยินเสียง แหวกอากาศมาอย่างรวดเร็วแล้วรุนแรงมากเลย กระแทกกุฏินะกุฏิไหวเลยนะ กุฏิสะเทือนทั้งหลังเลยคือปึ๊บปึ๊บ แล้วลุกขึ้นมานั่ง ไอ้สิ่งที่มากระแทกนะมันสะท้อนกลับ นะมันสะท้อนเองนะเราไม่ได้ทำอะไรหรอก ไปชนรั้วลวดหนามของวัดนะยาวเป็น100 เมตรนะสั่นกล้าวเลย เช้าขึ้นมาไปถาม หลวงพ่อคืนว่ามันอะไรอะเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ท่านบอกเมื่อคืนเป็นวันพระ ทางนี้เขาเล่นคุณไสยกันเขาจะต้องปล่อยของเรียกปล่อยของ แล้วก็ ใครมีเวรมีกรรมนะก็โดน ไม่มีเวรมีกรรมก็ไม่โดน มันก็สะท้อนนะยิ่งถ้าเราภาวนาเนี่ยมันสะท้อน เราไม่ได้ทำอะไรมันสะท้อนเอง มันรุนแรงขนาดนั้นนะถ้ากระแทกเข้ามาในตัวนี้ตายนะ งั้นมันไม่ใช่ไม่มีเคยเจอหลายครั้งนะแต่ไม่ใช่หลวงพ่อเจอเองหรอกหลวงพ่อไม่ค่อยมีฤทธิ์มีเดชอะไรกับใครเขา พวกพระลูกศิษย์หลวงปู่ดูลท่านก็เล่าให้ฟังนะเจอ โดนคนลองของอะไรพวกนี้ ก็เอาตัวรอดมาได้ด้วยพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละ